ก็สวัสดีช่วงบ่ายกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมมิลเลเจมสำหรับวันนี้นะครับเป็นวันเสาร์ที่ สิบเก้า นะครับ ก็ได้อัดคลิปเนี่ยคือบ่ายสองครึ่งเลยนะครับ คลิปนี้มาค่อนข้างบ่ายนะ ไม่ใช่สายละ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะมาสุ่มนะครับ มาดูกันว่า หนึ่งพัน เพชรเนี่ยผมจะได้กี่อมดาวเนาะผมจะสุ่มให้มันพอแลกการ์ดสติกเกอร์นะครับ ก็อ่าสติกเกอร์เนี่ยเหลืออีกสิบเอ็ดวันละเพื่อนเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการใช้คำว่าแบ่งปันกันนะครับคำนี้น่าจะดูดีสุดนะครับแลกเปลี่ยน เพราะว่าถ้าแบบผมแจกก็บอกผมแจกไม่ได้ต้องบอกว่าเพื่อนๆก็ให้ผมมาเยอะเหมือนกันนะเออผมก็เลยใช้คำว่ามันเป็นคำว่าแบ่งปันกันแล้วกันนะครับ คำมันน่าจะแบบโอเคแล้วดูดีสุดนะครับ แล้วก็อ่าก่อนหน้านี้มันจะมีรางวัลจำกัดการเล่นด้วยเพื่อนเป็น login เล่น login เล่นอะไรอย่างงี้นะครับผมลืมพาเพื่อนๆมาดูกันในคลิปก่อนหน้านี้นะครับคลิปนี้ก็อ่ะพามาดูนะครับเป็นการเล่นก็จะได้ทั้งหมดเนี่ยประมาณพันเพชรนะครับอมดาวก็ได้เยอะนะเพื่อนดูดิ รอบละพันรอบละห้าร้อยอะไรเงี้ยนะครับได้แบบ เกือบหมื่นปะนะครับโคตรเยอะเลยแล้วก็ login พิเศษนะครับจะได้อ่าหนึ่งพันลูกอมดาวก็คือวันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้ครับเป็นวันอาทิตย์ก็จะได้เป็นสามร้อยเพชรนะครับอย่าลืมเข้า login แล้วกัน
Okay.
โอเคครับตอนนี้ผมมีทั้งหมดนะคืออยู่ที่ห้าหมื่นหนึ่งใช่ไหมถ้าเราจะแลกทั้งหมดนะครับจะใช้เท่าไหร่เราไปดูกัน อ่าแพ็คนี้นะครับแลกได้สูงสุดนะคือสิบห้าแพ็คแล้วก็ใช้ที่ สามพันใช่ไหมสามห้า ไม่ใช่ดิ เอ่อเท่าไหร่นะคือสามหมื่นสี่หมื่นห้าป่ะประมาณสี่หมื่นห้านะครับ แล้วก็อันนี้ครับสองพันนะก็ทั้งหมดเนี่ยประมาณเท่าไหร่อ่ะ สองหมื่นห้าไหมก็ทั้งหมดอ่ะผมคิดว่าน่าจะประมาณเจ็ดหมื่นแปดหมื่นได้อยู่นะครับก็อ่ะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันมาดูกันว่า เราจะเสียเพชรเท่าไหร่ในการเหมาสติกเกอร์ในร้านค้านะที่จริงอะแปดหมื่นอะผมสามารถซื้อแบมบิน่าไม่ก็สามารถซื้อตัวละครอย่างแบบตำนานได้บางตัวเลยนะเพื่อนเออค่อนข้างแบบ แพงมากนะครับอ่ะ คลิปนี้นะครับฝากเพื่อนนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยละกันนะครับไม่รู้ว่า ไลค์มันทำอะไรได้แต่ผมอยากได้เฉยนะ ตามที่ผมบอกทุกคลิปอะเพื่อน เหมือนแบบเพื่อนๆส่งกำลังใจมาให้ผมเยอะไงเออผมก็เลยแบบ happy ไง มาตามล่าหานี่เพื่อนเขาเรียกว่าไงนะ costume นะครับเห็นคนบอกว่าหลายๆคนกดได้ costume อยู่นะเพื่อนแต่ผมไม่เคยกดได้เลยนะครับ หลังๆเนี่ยอย่าว่าแต่ costume เลยแสงอะแสงที่มันขึ้นอะผมไม่เคยกดได้เลยช่วงก่อนนั้นนะผมเคยกดได้อยู่นะครับ หมดไปเร็วมากเพื่อนหมดไป สองพัน แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ สามพัน เราจะได้ไปเท่าไหร่นะครับเอ้ยอันนี้ หนึ่งพัน อมดาวอะ เอาเรื่องนะครับ แต่รอบก่อนผมสุ่มได้เท่าไหร่วะ สามพัน ห้าพัน ปะ รอบนี้ผมจะ ดวงดีบ้างไหมนะ ไปดูดิได้เท่าไหร่ละ เก้าพันห้าร้อย หรอ สามพัน ได้แค่ เก้าพันห้าร้อย เพื่อน โอ้โห คลิปนี้เราแบบ ทุ่มทุนนะครับเพื่อน คือผมช่วงแรกผมลงทุนแบบแทบทุกคลิปละ ผมแบบเล่น ไอ ดี หลัก ไอ ดี เดียวใช่ไหม แล้วผมก็ต้องหาเพชรแบบ ไอ ดี เดียวมาสุ่มให้เพื่อนกันดูอะ เออ สุ่มให้ดูอะ ถ้าเป็นในผมสุ่มใช่ไหม ก็ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ อยากเป็นสปอนเซอร์นะครับ ก็เพียงแค่ดูโฆษณากดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นแบบว่า ของขวัญนะครับ ให้กับผม แล้วก็ผมเนี่ยจะได้มีงบนะมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะทำแต่ ไอ ดี หลักไง เออ ก็ให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยว่า ถ้าใครที่แบบอยากจะเก็บเพชรหรืออยากจะทำเนี่ย สามารถแบบทำได้เลยนะฮะ เออ ทำได้แบบตามผมเลยได้เลยนะครับ ไอ ดี หลักอะนะ ไม่ได้แบบว่ามี ไอ ดี รองหลาย ไอ ดี นะครับ เลยอาจจะทำคลิปยากนิดนึง ไป สุ่มไป วิทยาทานที่ใหญ่หลวง สู่การ์ด การ์ดใหม่ที่กำลังจะมา แล้วผมก็จะไม่มีเพชรในการทำการ์ด แต่ผมคิดว่าก่อน ก่อนจะขึ้นเดือนหน้าน่ะ น่าจะ น่าจะเก็บเพชรได้ประมาณ สองสาม หมื่นแหละเพื่อน เดี๋ยวเราไว้ว่าตัวละครใหม่ในช่วงนั้นละกันครับ ตอนนี้ก็คือ สุ่มไปก่อน เราสามารถแบบ โอ๊ย เดี๋ยว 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 ไวจังอ่ะ อุ้ยมันสุ่มทีร้อยใช่ไหม เออ ว่าอยู่ทำไมมันไหลไวเพื่อน พอไหมเนี่ย ได้หมื่นห้านะครับ มีเจ็ดหมื่นห้านะ ไม่มั่นใจว่าพอหรือเปล่านะครับเพื่อน ก็เดี๋ยว อ่ะ ผมขออนุญาตไปแลกแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ผมแลกเสร็จแล้วนะกันนะครับเพื่อนๆ และมาครับเพื่อนๆ ผมเหมาจนหมดเลยนะครับ ใช้ประมาณงบเนี่ย คือถ้าเหมาทั้งหมดในร้านค้าเนี่ย เจ็ดหมื่นห้าพัน อมดาวนะครับ ถ้าตีเป็นเพชรเนี่ยผมคำนวณให้คร่าวๆแล้ว น่าจะประมาณอยู่ที่ สองหมื่น เพชรได้อยู่นะครับเพื่อน ก็อาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับ ถ้าใครดวงไม่ดีนะ ผมคิดว่าประมาณ สองหมื่น เพชรน่าจะเอาอยู่ในการเหมาสติกเกอร์อมดาว แต่ถามว่าคุ้มไหม ถ้าเป็นสายฟรีจริงๆแบบไม่ได้เติมแบบอมดาว เอ้ยไม่ได้เติมแบบว่าแพ็คสติกเกอร์สักแพ็คหนึ่งอะ แล้วคิดว่าอยากจะเก็บให้ครบอะ อยากได้กรอบหรือว่าอยากจะได้แบบแพ็คการ์ดลุ้นตำนานหรือว่าจี้ดาใช่ไหมครับ ผมก็มองว่ามัน มันก็โอเคนะครับ แต่ไม่ถึง ไม่ถึงขั้นคุ้มนะ เพราะมันจะได้ของแบบอย่างเช่นได้ ห้าพัน เพชรคืน ได้แบบว่า หนึ่งหมื่น อมดาวคืนอะไรเงี้ย ก็ต้องไปชั่งน้ำหนักเอา แต่ส่วนตัวผมมองว่า มันยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ในช่วงของสติกเกอร์ถ้าเราจะใช้เพชร สองหมื่น เพื่อมาแลกกับของที่เราได้ แต่ถ้าเราได้ตัวละคร top อย่างเช่นอะสมมติถ้าผมแลกมาใช่ไหมแล้วผมได้การ์ดตำนานอย่างเช่นเดทหรือว่าโคน่ะ ก็ถือว่า สองหมื่น เพชรอะถือว่าคุ้มมากนะครับ เป็นการลงทุนที่ easy มาก แต่ถ้ามันไม่ได้เนี่ยมันก็ <laughs> ไม่คุ้มอะนะ ผมก็ขาดสติกเกอร์ทั้งหมดนะครับอยู่ที่ อ่ะผมมี เจ็ดสิบสี่ทับร้อยแปด ใช่ไหม เราขาดอีกประมาณเท่าไหร่อ่ะ สามสิบ สามสิบหกหรอ ไม่ใช่ดิ หก ยี่สิบหก ยี่สิบ สามสิบสอง นะครับเพื่อนๆ มาดูกันนะครับ ในคลิปนี้ผมจะได้ สามดาวอย่างของทางด้านตัวละครเลยนะ อ่ะ เอวาหรือเปล่า รู้สึกว่าเอวาเนี่ยจะออกยากที่สุดใช่ไหมครับ มาลุ้นกันว่าผมจะได้ในคลิปนี้หรือเปล่า ก็มันจะเปิดเป็นแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็คือมันจะเป็นแบบ อ่าสามใบเนาะ มาดูกันนะครับว่าผมจะได้กี่ใบนะครับเพื่อนก็ขอสัก สักยี่สิบใบได้ไหมที่แบบที่เรายังไม่มีมันจะเวอร์เกินไปหรือเปล่านะครับเพื่อนๆยี่สิบใบ อุ้ยเอเลบอสเอเอเลรอสมานะ เอรอสเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาเขาบอกว่าอ่อยากใช่ไหมเป็นหนึ่งดาวที่อ่อยาก อ่ะชาละวันนะครับสีการดี อุ้ยได้พุดดิ้งมานะครับแล้วก็ได้ไก่อาร์มานะซินดี้ อันนี้เป็นเจวอนเป็นอะไรอะ อันตการปะลืมลืมชื่อ ได้เป็นโคนะครับได้เป็นมาโยได้เป็นอะไรนะ ลืมชื่อมาละ โลโล่นะครับเสี่ยวเสี่ยวลี่นะครับแล้วก็จะเป็นโกลเด้นเกต ไอ อะไรวะ ทูตสวรรค์นะครับแล้วก็จะเป็นฮันเตอร์พิวนะครับแล้วก็จะเป็นนิโค อุ้ยสามดาวออกดีนะเพื่อนได้เป็น เลิฟลี่ลิลี่ลองก้านะครับ เมื่อกี้นี้อ่ะ อันนี้นะครับจะเป็นสามดาวแล้วเพื่อนสามดาวเนี่ยเราก็ลุ้นเอวานะครับกับแพ็คสติกเกอร์ทองนะครับที่ผมยังไม่มีนะขอตัวที่ยังไม่ซ้ำนะกันทองอ่ะเพื่อนโอ้อันนี้ผมมีหมดแล้ว อันนี้มีหมดหรือยังไม่รู้นะฮะ เอ้ยได้โดยอนมาเพื่อนโอ้โห ได้นี้เยอะมากโอ้โหโดยอนอีกแล้ว โดยอนนี่ผมน่าจะได้ได้เยอะแล้วปะ โอ้โหอันนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับยังไม่มี ไซคีเลยอ่ะผมขอไซคีหน่อยได้ปะไซคีสีทองอ่ะสามดาว เฮ้ย มันจะมีแค่ตัวพวกนี้เหรอไอรีนกับโดยอนเหรอออกง่ายเหรอ เฮ้ยได้เอวาเพื่อนเฮ้ย เอาเรื่องนะครับเราได้มาหนึ่งใบแล้วนะครับถือว่าเรา congrats ละแต่ถ้าเราได้มาอีกหนึ่งใบเนี่ยเราจะเอาไปแจกเพื่อนๆกันในไลฟ์เหมือนเดิมนะครับ เห็นเขาบอกว่าบางคนอ่ะเอวามันก็ออกง่ายใช่ไหมบางคนก็ออกยากแต่ส่วนตัวผมเนี่ยไม่รู้มันจะล็อกอะไรนะเออรอบก่อนเนี่ยมันมันล็อกอะไรไม่รู้นะจำไม่ได้เหมือนกันนะครับเหลืออีกตั้งกี่แพ็คอะเหลือตั้งห้าแพ็คเพื่อนมาขออีกใบอีกสักหนึ่งใบแล้วก็ โอเคครับไนกี้ก็ดี ไนกี้รู้สึกว่าคนจะต้องการเหมือนกันโอ้โห ไอไอตัวน่ะ ไอน้องเซซิลกับ กับอะไรนะกับโดยอนนี่ออกดีมากเพื่อน โอ้โหไอรินไอริน triple โอเคนะครับได้เป็นเลิฟลี่ลิลองก้ากับไนกี้ครับ โอเคไซคีมาแล้วครับเพื่อนๆถือว่าดีถือว่าดีเอาว่ารอบนี้ผมมาอยู่นะอุ้ยได้เป็นอาร์เทมิสนะครับโอเคปิดท้ายไป เราได้มาทั้งหมดอ่ะคืออยู่ที่สิบใบเพื่อนๆ <laughs>
Okay.
เปิดมาเนี่ยเหมือนเยอะนะ แต่ได้ซ้ำเยอะมากเพื่อนๆนะครับ อ่ะ อันนี้เราครบนานแล้วนะครับ ก็ไอหัวเขียวเนี่ยไม่ออกเลยอิมเมทันซิสนะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับขาดเป็นเคที่นะครับ เพื่อนๆเราจะได้ครบนะเซซิล <laughs> เรามีเจ็ดใบละ อันนี้ครับเอเอบอสผมมีหนึ่งใบนะ รู้สึกว่าคนจะส่งมาให้ผมหนึ่งใบนะ ขอบคุณมากจริงนะครับ คนที่ส่งมาให้หลายๆคนเลยนะครับ ส่วนอันนี้นะครับผมได้เอวาละผมขาดแค่ ลากอนนะครับเพื่อนๆอ่า แล้วก็อันนี้ผมได้ครบแล้วผมแลกไปแล้วโดยอนเรามีหกตัว ส่วนอันนี้นะครับเราได้หนูยิ้มมาถึงสี่ตัวเลยเพื่อนเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ส่วนอันนี้ผมได้ไซคีมาสองแล้วอ่ะผมได้มาสองเหรอโอเคไม่เป็นไรนะครับ ส่วน costume นะครับผมได้มาครบหมดแล้วนะครับก็เป็นมันวอนที่ออกยากนะครับส่วนเจวอนกับวินเทอร์เนี่ยมีเยอะมากเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ฮันเตอร์พิวผมมีสองใบส่วน ที่มูลมีแค่ใบเดียว แล้วก็อันนี้นะครับผมได้อ่ามาเรียมาครบแล้วสามดาวทองเนาะที่เหลือหนึ่งดาวสองดาวเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะยากนะเดี๋ยว เราค่อยกวาดซื้อแพ็คสติกเกอร์นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ขาดแค่หนึ่งดาวนะส่วนใหญ่ผมจะขาดแค่หนึ่งดาวนั้นเพื่อนสามดาวขาดรูเบลนะครับอันนี้ ส่วนอันนี้ขาดแค่หนึ่งดาวนะอ่ะเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ทีนึงคือประมาณวันจันทร์นะครับเพื่อน ก็เดี๋ยวเราจะมาแชร์สติกเกอร์กันตั้งแต่วันนั้นเลยนะครับเดี๋ยวจะมาไลฟ์บ่อยแล้วก็ใครที่อยากจะได้สติกเกอร์ไหน นะครับเดี๋ยวถ้าผมมีซ้ำเยอะเราจะผมก็จะส่งไปให้เพื่อนนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันก็ผมลงทุนไปทั้งหมดนะครับในการสุ่มเว้นอมดาวในรอบนี้ก็คืออยู่ที่เกือบ สองหมื่น เพชรเลยนะครับก็หรือว่าอาจจะถึงไม่มั่นใจเหมือนกันนะผมไม่มั่นใจว่าผมสุ่มในโทรศัพท์ไปเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้หมดไปทั้งหมดอ่ะคือประมาณเกือบ สองหมื่น เพชรแล้วก็ แปดหมื่น อมดาวนะครับ ไปก่อนเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ